วันนี้นึกอยากกินพะโล้ขึ้นมานะคะทุกคนก็เตรียมตัวใส่เลยจ้าทำเลยนะคะทุกคนขาวันนี้ทำพะโล้สามชั้นนะคะทุกคนขาพะโล้ไข่สามชั้นนะคะนี่เราก็ตามสามเกลือมานี่เลยจ้ามาโคเลโคเลนะคะมาเจียวให้หอมก่อนนะคะทุกคนก่อนใส่น้ำมันหรือน้ำตาลปึบนะคะทุกคนขาหรือน้ำตาลมะพร้าวเรานั่นเองหรือน้ำตาลปิ๊บเรานั่นเองนะคะทุกคนขานี่ก็มาโคเลโคเลให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะทุกคนให้มันเป็นสีน้ำตาลไปเลยทุกคนทำเมนูนี้นะนึก อยากจะกินนะคะทุกคนไปซื้อเข้ามามันก็กินไม่จุใจก็ทำเองเลยจ้าพอน้ำตาลมันเริ่มเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้าโคเลโคเลทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะทุกคน เข้ากันกับหมูสามชั้นนะคะแล้วค่อยเติมน้ำนะคะทุกคนค่ะนี่คลุกเคล้าเข้ากันไปเลยจ้าวันนี้เราจะใช้หมูสามชั้นประมาณ ครึ่งกิโลนะคะทุกคนกับ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะทุกคนใส่อะไรวะเขาเรียก ใส่กระดูกค่ะใส่กระดูกไปด้วยนะคะ นี่ซี่โครงนะซี่โครงหมูไปด้วยนะคะทุกคนค่ะนี่โคเลพอมันเข้ากันแล้วก็เติมน้ำไปเลยจ้าเราจะเติมน้ำทิ้งไว้ประมาณสามลิตรนะคะทุกคนค่ะ นี่เติมน้ำไปสามลิตรเลยจ้าทุกคนเพื่อที่จะให้มัน หมูมันจะสุกนุ่มนะคะทุกคนค่ะนี่ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนรอให้น้ำเดือดแล้วก็มานี่จ้าต้มไข่แล้วก็มาปอกไข่กันเลยจ้าเราจะทำเหมือนไข่ ตานีนะคะทุกคนไข่ข้างในยังเป็นสีแดงๆอยู่นะคะทุกคนค่ะจะไม่ให้มันสุกมากนะคะปอกไข่ไปเลยจ้าทุกคนไข่ให้เราใช้วันนี้ก็ไข่ประมาณแปดฟองนะคะทุกคนปอกค่อยๆปอกแรงก็ไม่ได้ค่ะเพราะข้างในยังไม่สุกดีนะคะทุกคนเราจะใส่เกลือลงไปด้วยเพื่อที่จะให้มันปอกดูมันร่อนง่ายนะคะทุกคนค่ะนี่ ปอกใส่กับน้ำจะได้ปอกง่ายๆล้างได้เลยนะคะทุกคนค่ะมือเราล้างสะอาดแล้วนะคะทุกคนทำกับข้าวให้ครอบครัวกินเองนะคะนี่ปอกจะเสร็จแล้วนะคะลูกสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะพอปอกเสร็จแล้วเราก็จะเอาซีอิ๊วดำนะคะคลุกเคล้าไข่ให้มันเป็นสีดำมันจะได้น่ากินนะคะทุกคนค่ะ นี่ ปอกทุกอย่างเสร็จหมดหมดทุกอย่างแล้วเรา
มาทำการปรุงรสนะคะ
เราจะใช้ผงพะโล้สำเร็จแทนนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าเราไปซื้อแบบไอ้เป็นตัวนั้นมามันจะกลิ่นมันจะแรงไปนะคะถ้าใส่ผงพะโล้สำเร็จมันก็หอมพอดีนะคะทุกคนค่ะปรุงรสไปด้วยนะคะน้ำตาลเกลือนะคะทุกคนหรือว่านี่ซีอิ๊วนะคะทุกคนเออไม่ใช่ซอสฝาเขียวแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วนะคะเพื่อให้เพิ่มสีสันให้สวยงามแล้วก็มาคลุกไข่ใส่ซีอิ๊วไปเลยจ้าทุกคนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะคะทุกคนอันนี้เราจะใส่ทีหลังนะคะทุกคนค่ะให้ให้มันสุกแล้วเราถึงจะใส่นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ไข่เราไม่เละนะคะทุกคนค่ะ นี่จ้าคลุกเคล้าเลยจ้าทำแรงไม่ได้ก็กลัวไข่แตกนะคะ พอน้ำหรือว่าไอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมใส่ไข่ลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่จ้าพะโล้เรานะคะ ทุกคนสีสันน่ากินไหมทุกคนนี่นะคะ นี่เห็นไหมขนาดนี้ยังแตกเลยจ้า ก็มีมีอะไรมากมายแนะนำพะโล้นะคะ ทุกคน